สวัสดีจ้า พ่อแม่พี่น้อง <laughs> มาเบิ่งว่ามื้อนี้เอไปหยัง เอไปเรียน เรียนเสร็จแล้ว เรียนอยู่โรงเรียนเสร็จแล้วกลับบ้าน กลับบ้าน ว่าสิมาออนไลน์ต่ออีกชั่วโมงหนึ่ง กลายเป็นครูให้อ่านหนังสือเองเนาะ บัดนี้เอก็เลยไปต่อเฮ็ดงาน เฮ็ดงานบ่าย 3 ฮอด 2 ทุ่ม เอ้ย 4 ทุ่ม 22 นาฬิกา 4 ทุ่ม แล้วบัดนี้เลิก บ่ทันได้เลิกงาน เห็นพี่ต๊อดลาวโพสต์ในเฟซเนาะจ้า ว่าอั่นผักมาว่าซั่น ข้อยก็เขียนหาลาวเลย พี่ต๊อดอย่าเพิ่งปิดบ้านเด้อ เอเลิกงาน 4 ทุ่ม อิหยังประมาณนี้ มาเบิ่งว่าเอได้ผักหยังมาแหน่ ได้แนวกินมา ผักกะแยงเนาะจ้า ผักกะแยง เห็นบ่ ผักกะแยง แล้วก็ได้ผักชีใบเลื่อยเนาะจ้า บางบ้านก็เอิ้นผักอิหยังเกาะ อยู่นี่ผักชีฝรั่ง แต่ถ้าสารคามเอิ้นผักชีใบเลื่อยเนาะ ผักหอมเป ผักหอมเปนะจ้า บ้านเอเอิ้นผักหอมเป นี่เนาะ ผักหอมเปกับอันผักกะแยง <laughs> บัดนี้ พอดี มาเบิ่งว่าได้หยังอีก ดีใจนำข่อยบ่ มื้ออื่นข่อยสิเฮ็ดน้ำพริก น้ำพริกกินกับอันบักบวบงูเนาะจ้า บักโงเงี้ยว โงเงี้ยว บวบงู บวบลายได้หมดเนาะจ้า อันนี้คือที่สารคามเอิ้นบักบวบงู บักโงเงี้ยวเนาะจ้า บ้านข่อยเอิ้นบักโงเงี้ยว แล้วข่อยก็ได้ขนม เอิ้นขนมอิหยังนี่ ขนมปังสังขยา เป็นตาแซ่บ ขนมปังสังขยา เอามาสองอัน ตึงดึงดึง ตึงดึงดึงนะจ๊ะ ขนมปังสังขยาเนาะ มื้อนี้ไปเฮ็ดงานมาเนาะจ้ะ ก็บำรุงจักหน่อยเนาะจ้ะเนาะ บำรุงเจ้าของนี่ล่ะ บ่ได้ไปบำรุงคนอื่นดอก มะม่วง มะม่วง สิกินบักม่วงอ้างคน โอ้ย ได้แนวมักนี่ สมใจอยากแล้ว เดี๋ยวสิมากินอ้างเนาะจ้ะเนาะ บักม่วงน้อย บ่แม่นบักม่วงน้อยดอก มันเป็นคล้ายๆ บักม่วงป่า เอบ่รู้บักม่วงหยัง บักม่วงอ่อนว่าซั่น เขาเจ้าเขียนว่าบักม่วงอ่อน ฝานเป็นแว่นเป็นแว่น เดี๋ยวสิเฮ็ดสู่ เฮ็ดกินอ้างคนเนาะจ้ะ อันนี้ก็คือขนม ข้าวเหนียวปิ้ง ข้าวเหนียวปิ้ง รอบที่แล้วก็ได้มา แซ่บ คอนเฟิร์มว่าแซ่บ ก็เลยเอามาอีกเนาะจ้ะ อันนี้ข้าวหลาม แต่ว่าเขาเจ้าเฮ็ดมาแบบนี้เนาะ แบบนี้ก็กินได้ บ่ซีเรียส ทิติมาบ่ซีเรียส ทิติมากินทุกอย่าง ขนมใส่ไส้ เห็นไหม ขนมใส่ไส้ อุ้ย ถืกใจหลาย บะจ่าง บะจ่างสองตอน สองตอน คือเก่า สองคือเก่า รอบก่อนก็เอามาสองคือเก่า <laughs> ค่าแรงมื้อนี้ได้ซื้อกับข้าวพอดีจ้ะ ได้ซื้อผัก นางเอกของเรื่องมื้อนี้ก็คือ ผักกะแยง ส่วนพระเอกก็คือ บักบวบงูนะจ๊ะ บักงูเงี้ยวเนาะ โอ้ย โตโกงก็คือบักม่วง <laughs> ไปเฮ็ดงานมาเมื่อยๆ เนาะจ้ะ แบบว่าก็ต้องซื้อกิน ถ้าบ่ซื้อกินมันก็บ่มีกำลังสิไปลุยงานต่อจั่งซี้เนาะ ในความรู้สึกก็คือแบบว่า เอเป็นคนเรื่องกินเอบ่เคยหวงกินเด้ สิเป็นคนแบบว่าถ้าเรื่องกินนี่ เอาให้เต็มที่ไปเลย มันสิได้มีกำลังไปลุยงานต่อเนาะ แล้วก็คือสิอยากมาขอบคุณเพื่อนๆ นำเนาะ หลายๆ คนเลยที่เข้ามาให้กำลังใจ บ่ว่าจะในเฟซ ในยูทูบ หรือว่าในไอจีเนาะจ้ะ จั่งใดก็ขอบคุณทุกกำลังใจเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าถ้าบ่มีแรงผลักดัน ถ้าบ่มีการกดดันกันเด้ เพราะว่าเอสิแบบว่าสบายๆ เฮ็ดไปเรื่อยๆ เนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าก็มีความยินดีกับน้องคือกัน น้องช่องอีสานเดนมาร์กนั่นเพิ่นผ่านกฎแล้ว แล้วก็คอนเฟิร์มแล้วว่าสร้างรายได้เนาะจ้ะ มีโฆษณาเข้าเรียบร้อยเนาะจ้ะ อันนี้ก็ดีใจนำเพิ่นเนาะ ส่วนเอก็ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ แต่ว่าก็คือถ้าถามใจตรงจริงๆ แล้วนั่นอยากให้ผ่านไวๆ คือกัน เพราะว่าย้านเขาเปลี่ยนกฎนั่นกฎนี่อีกเนาะ เพราะว่าเจ้าของก็แฮ่งบ่ค่อยมีเวลาเนาะจ้ะ แต่ว่าก็บ่ซีเรียสดอก สู้ตายจ้ะ สู้ตาย เพราะว่ามาไกลเกินกลับแล้วเนาะ มาปานนี้แล้วเนาะจ้ะ บ่ถอยเนาะจ้ะเนาะ ส่วนเขาเอิ้นว่าหยัง คล้ายๆ กับถ้าจะให้เอเฮ็ดเป็นอาหารอย่างเดียว เอก็เฮ็ดบ่ได้ เพราะว่าเอต้องการจะให้คนที่เข้ามาเบิ่งเนาะจ้ะ บ่ว่าจะเป็นท่านผู้ชมทุกคนเลยที่เข้ามาเบิ่งนี่ ให้รับรู้เนาะจ้ะว่าชีวิตที่มาอยู่ต่างแดนน่ะจะประมาณนี้ล่ะ มันบ่ได้สวยหรูเด้จ้ะ มันบ่ได้แบบว่า ก็อาจจะมีบางคน แต่ว่าสำหรับเอแล้วนี่ มันบ่ได้สวยหรู ทุกอย่างก็คือต้องสู้ด้วยเจ้าของ ไฟติ้งอย่างเดียว แบบว่าบ่มีการปูด้วยกลีบกุหลาบเนาะจ้ะเนาะ จั่งพ่อใหญ่ก็คือแบบ ลาวก็ให้โอกาสเฮามาแล้ว เฮาก็ต้องมาสู้เองต่อเนาะจ้ะ สิบ่มีการว่า ก้าวกระโดดเกินไปเนาะจ้ะเนาะ ของเอสิเป็นประมาณว่าไปทีละขั้นทีละขั้นเนาะจ้ะ ความโชคดีหลายๆอย่างเนาะจ้ะ ทั้งพ่อใหญ่ลาวสิบ่ค่อยงี่เง่า บ่ค่อย ให้กำลังใจเฮาตลอด สนับสนุนเฮาในทางที่ดีมากๆเนาะจ้ะเนาะ สำหรับอันนี้ก็คืออยากขอบคุณ บ่ว่าสิเป็นหลายๆคนที่มีส่วนร่วมในการที่เอเข้ามาเหยียบประเทศเดนมาร์กเนาะจ้ะเนาะ หลายๆอย่างเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ก็ขอบคุณคือกัน ขอบคุณมากๆเนาะจ้ะเนาะ เป็นอันว่ามื้อเนี้ยขอคลิปแค่นี้พอ เพราะว่าเดี๋ยวเพิ่งตอนนี้ 5 ทุ่ม เอบ่ทันได้กินข้าวแลง ก็สิหาข้าวกินก่อน แล้วก็ขึ้นนอนเนาะจ้ะ มื้ออื่นเอมีเรียน 9 โมงกว่า 9 โมง 40 เรียนออนไลน์อยู่บ้าน มื้ออื่นบ่ได้ไปไสเนาะ แล้วก็สิมีงานส่งครูอีก ก็ต้องปั่นงานนำอีกเนาะ แล้วก็ต้องคิดแผนเนาะจ้ะ ว่าสิเฮ็ดจั่งใดให้ช่องมันไปได้รอดเนาะจ้ะ ให้ช่องยูทูบของเอเนาะ ช่อง AeDK น่ะเนาะ ให้ผ่านตลอดรอดฝั่งเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าถ้าเฮ็ดงานหลาย เรียนหลาย บ่มีเวลาเฮ็ดคลิปเนาะจ้ะ อันนี้ได้คลิปน้อยๆ มื้อนี้ก็ดีใจจ้ะ 7-8 นาทีก็เอา จั่งซั้นล่ะจ้า ขอบคุณเนาะจ้า กราบขอบคุณอีกทีหนึ่งเนาะจ้า ขอบคุณทุกแรงผลักดัน ขอบคุณทุกกำลังใจเนาะจ้าเนาะ จักสิเฮ็ดหยังกิน แต่ว่าเอามาแล้ว อันนี้มีการ <laughs> เอามาเพราะว่าเอเหลียวเห็น มันมีรากเนาะจ้า มีรากเนาะ เอก็จะลองทดลองปลูกเบิ่ง มีรากนะจ๊ะ มีรากนะ นี่ล่ะจ้า ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งเนาะจ้าเนาะ ขอบคุณหลายๆเนาะจ้า สวัสดีจ้า